สวัสดีค่ะทุกคน ถึงแม้จะยังไม่สิ้นเดือน แต่ทุกคนอย่าเพิ่งสิ้นใจกันนะคะ ทำงานกันมาเหนื่อยๆทั้งที่เราก็ต้องมีผลตอบแทนสิ และผลตอบแทนที่พวกเราคุ้นเคยและต้องการกันมากที่สุดนั่นก็คือ เงิน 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 ว่าแต่ทำไมต้องเป็นเงินล่ะ ทำไมไม่ใช้อย่างอื่นนะ มันมีการเดินทางยังไง งั้นวันนี้เราจะไปย้อนอดีตเจาะกันค่ะว่าจุดเริ่มต้นของเงิน การเติบโตของมัน และบทบาทของเงินต่อชีวิตของพวกเรามันเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเงินตราเนี่ยใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน แต่ทำไมเราต้องการมันล่ะอะลองถอยย้อนกลับไปในสมัยอดีตที่มนุษย์เรายังใช้การแลกเปลี่ยนสินค้าหรือสิ่งของหรือบริการกันอยู่นะคะ ลองนึกภาพเราพยายามที่จะแลกข้าวกับรองเท้าสักหนึ่งคู่ แต่เอ๊ะ รองเท้าคู่นี้มันควรจะมีค่าเท่ากับข้าวปริมาณเท่าไหร่ล่ะอะแล้วถ้าอีกคนอยากจะได้รองเท้าหนึ่งคู่เหมือนกัน แต่เขาไม่มีข้าวเพราะว่าบ้านเขาปลูกแอปเปิลถ้าอย่างนี้รองเท้าหนึ่งคู่จะต้องเท่ากับแอปเปิลจำนวนเท่าไหร่ และต่อให้ทุกคนใช้ข้าวหรือว่าแอปเปิลนะคะ ช่างทำรองเท้าก็คงแบบเออฉันมีแอปเปิลกับข้าวเยอะมากแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว สุดท้ายก็เก็บไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันจะเน่า หรือไม่ก็ต้องเอาไปแจกจ่าย ถ้าทุกคนคิดตามอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นคอนเซปต์ของเงินจึงเข้ามามีบทบาทตรงนี้แหละ แล้วก็เป็นทางออกที่ลงตัวให้กับการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันค่ะ เงินตรามีหน้าที่หลักๆอยู่สามอย่างด้วยกันได้แก่ หนึ่ง เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน สอง เป็นหน่วยสำหรับการคำนวณหรือว่าการทำบัญชี และ สาม ยังสามารถเป็นมูลค่าเก็บสะสมได้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดจะเห็นได้เลยว่ามันช่วยปรับปรุงการแลกเปลี่ยนให้ดีขึ้น ทำให้การค้ามีความยุติธรรมมากขึ้น แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เราลองไปดูรูปแบบแรกๆของเงินกัน ในสมัยโบราณ มนุษย์เราแน่นอนแหละว่าใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่เงินเหมือนในปัจจุบันล่ะ แต่เขาใช้หน่วยแบบอื่นๆกันแทนอย่างเช่นเปลือกหอย เกลือ หรือว่าสัตว์ต่างๆเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนค่ะ แต่ตัวที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจริงๆเลยอ่ะ ก็คือเหล่าโลหะที่มีมูลค่ามากกว่านั่นเอง ทองคำและเงินได้เริ่มเข้ามามีบทบาทและมูลค่าในการเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าสูงในตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วก็นำไปสู่การผลิตเงินตราที่ทำมาจากโลหะเหล่านี้ ซึ่งต่อมาก็ถูกใช้เป็นมาตรฐานของเงินที่ใช้กันมาอีกยาวนานเลย ต่อมาเมื่ออารยธรรมของมนุษย์เริ่มเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ก็ได้เกิดเงินตรารูปแบบต่างๆขึ้นในแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาค อย่างเช่นในจีนก็จะใช้หอยเบี้ย และต่อมาก็เป็นเงินโลหะที่พบเห็นกันได้บ่อยๆ ในขณะที่ฝั่งตะวันออกกลางก็จะใช้ดีนาร์ทองคำมาเป็นสกุลเงินค่ะ จากเงินดรัชมาในสมัยกรีกโบราณ ไปจนถึงโกคุในสมัยญี่ปุ่นที่ยังมีระบบศักดินา แต่ละพื้นที่ก็มีสกุลเงินที่เฉพาะแตกต่างกันออกไป ซึ่งสกุลเงินเหล่านี้เมื่อเรามองย้อนกลับไปนะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวกลางสำหรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้ว แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ทรัพยากร และเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่แต่ละยุคสมัยอีกด้วยค่ะ Fast forward มายุคใหม่ใกล้ๆปัจจุบันหน่อย เราจะได้เห็นการเกิดขึ้นของเงินกระดาษหรือว่าธนบัตรนั่นเอง โดยมีพี่จีนเป็นชาติแรกที่เริ่มนำธนบัตรเข้ามาใช้ในสมัยราชวงศ์ถัง หรือว่าประมาณคริสตศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบ นะคะ ซึ่งการใช้ธนบัตรนี้เองก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการซื้อขายแลกเปลี่ยนและการจับจ่ายใช้สอยมากเลย ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราต้องพกเหรียญจำนวนมากมันก็จะตุงกระเป๋าหนักกระเป๋าหนักเป็นก้อนขนาดไหน เทียบกับการพกธนบัตรไปเป็นใบๆ ความสะดวกสบายตรงนี้มันต่างกันเยอะเลย และต่อมาแนวการใช้ธนบัตรนี้ก็แพร่หลายไปยังโลกอิสลามและยุโรปผ่านการค้าขาย แล้วก็เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวงการค้าขายในที่สุดค่ะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าทั่วโลกก็มีการใช้เงินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานทองคำที่เริ่มใช้ในสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งนำไปสู่ fiat currencies หรือว่าเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่มีค่าในตัวเองแต่ว่าสามารถจับต้องได้นะคะนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ โดยค่าของเงิน fiat เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับนโยบายการคลังและกฎหมายต่างๆของแต่ละประเทศค่ะ ในวันนี้เศรษฐกิจของโลกเราก็ยืนอยู่บนระบบสกุลเงินที่หลากหลายและซับซ้อนยิ่งกว่าในอดีตซะอีก ไม่ว่าจะเป็นรายการดิจิทัล สถาบันการเงิน ทุกอย่างล้วนรวมกันและเอื้อในการค้าขายและบริการค่ะ และนี่ก็คือการเดินทางอันน่าอัศจรรย์ใจของเงินค่ะ จากการแลกเปลี่ยนสินค้าแบบโบราณ มาจนถึงระบบเงินตราอันซับซ้อนที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเงินมีบทบาทในการเชฟรูปแบบของโลกที่เราอยู่กันทุกวันนี้มากแค่ไหน เราหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ